สวัสดีครับ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ คลิป ปลาโคฮากุนะครับ อีกตัวที่ถ่ายเก็บไว้เป็นประวัตินะครับ เป็นปลานิไซแล้วนะครับ ตัวนี้ จากโมโมทาโร่นะครับ นำเข้าโดยโคอิกิชินะครับ ปัจจุบัน ขนาด 32 เซนนะครับ เพศเมีย เป็นปลาตัวหนึ่งที่ผมมองว่าโครงสร้างดีมากนะครับ เพราะกระโหลกของเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หุ่นล่ำนิดๆนะครับ สังเกตนะครับ ข้อหางนี่ ก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผม วิจารณ์ปลาได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ ปลาค่อนข้างที่จะหุ่นเขาเรียกว่าอะไรไม่มีคอดเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเล็กอยู่หรือเปล่า แต่ตัวเขาค่อนข้างจะ body line เนี่ยสวยดีนะครับ มีขาวเปิดตรงไหล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลายเกือบจะซิกแซกนะครับ แล้วก็มีตอน ปลาสองตอนนะครับ มีตอนที่หางหนึ่งตอน เปิดหางได้สวยมางามมากนะครับ แล้วก็หน้าของเขานะครับโค้งเนี่ยครับ ที่ผมชอบ ปลาโคกุผมชอบ ปลาที่มีสีแดงโค้งๆตรงข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นโคฮากุสมาชิกใหม่ในบ่อของผมนะครับ นำเข้าโดยโคอิกิชิขนาด 32 เซนนะครับ จากโมโมทาโร่ เพศเมียนะครับ เพศเมีย ตัวนี้เพศเมียนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ